อะไรเนี่ย
โฟกัสอะไรเนี่ยโฟกัส ไหวไหมเนี่ย เฮ้ยอย่าบอกนะว่าไข่มุกติดคอโฟกัส
เฮ้ยโฟกัส
สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามที่ตรงนี้ และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
โอ้ย วันเนี้ยนะอากาศอะร้อนมากๆเลยเนี่ยโอ้ยเหงื่อเนี่ยนะไหลเต็มไปหมดเลยแค่ไปเดินเล่นหน้าบ้านมาดูสิอือหือเนี่ยก็ไปวิ่งร้อยเมตรเลยอะ วันนี้ร้อนมากเลยอยากหาอะไรกินเย็นๆอะแต่ว่าแต่เราจะกินอะไรดีเนี่ยมีอะไรที่ทำให้เราหายร้อนได้ไหมเนี่ย เฮ้ยคิดออกแล้วงั้นเราอะกินชานมไข่มุกดีกว่า ให้พี่ๆอะสั่งให้ดีกว่า อยากกินอยู่พอดีเลยไปดีกว่า พี่ฟิล์ม
หืม
เมื่อกี้โฟกัสอะเดินออกไปเดินเล่นข้างนอกมาพี่ฟิล์ม
อ่าฮะ
อากาศนะร้อนมากเลยเนี่ย
โอ้ยโฟกัสย้อนแต่ข้างนอกเลยข้างในก็ร้อนเหมือนกันเนี่ย
ใช่ไหมคือโฟกัสอะอยากสั่งอะไรเย็นๆมากินนะพี่ฟิล์มสนใจไหม
อืม อืมก็ดีนะว่าแต่โฟกัสจะสั่งอะไรอ่ะ
โฟกัสอยากกินชานมไข่มุกอะ
อุ้ยชานมไข่มุกเหรอ แค่ชื่อนะแค่ชื่อขึ้นมานะน้ำลายฟิล์มก็ไหลแล้วเนี่ย
งั้นเราสั่งนะพี่ฟิล์ม
เฮ้ยอย่าเพิ่งผมว่าเราชวนพี่ๆด้วยดีกว่าโฟกัส
ได้สิ พี่มิวพี่การว่าไงโฟกัส
ว่าไง
ว่าไงพี่มิวพี่การเราสั่งชานมไข่มุกมากินกันไหมกินดิกินดิ
ก็ดีนะใช่ใช่ใช่
ใช่
อยากกินอยู่พอดีเลยอ่ะ
ดี
เฮ้ยงั้นเราสั่งกันเลยแม่
เอาสิ
เออเอาสิเอาสิ
งั้นสั่งสั่งสั่งเลยโอเค
นี่
เอาละอันไหนดีอ่ะ
อุ้ย
โอ้ย
เฮ้ยงั้นโฟกัสเอา
เอาไหนกันดีอ่ะ
นี่นะ
โอเค
เอาอะไรดีอะ แล้วก็ใส่ไข่มุกด้วยละกัน
อุ้ยน่ากินน่ะ
ดี โอริโอ
อืม
โอเคอ่ะฟิล์มเลือกเอาไหนดีอ่ะ
งั้นเอาอันนี้แล้วกัน อ่ะโอเค
โอเค พี่การ
เอาอันนี้
โอเคงั้นฟิล์มเอาวันนี้ละกัน
นี่
โอเค
โอเค
กดสั่งแล้วนะ
โอ้ยพี่มิวอย่าเพิ่งช่วงนี้อากาศร้อนมากเลยโฟกัสขอสั่งสองแก้วได้ไหมอะ
สองแก้วเลยเหรอโฟกัส อ่า
ได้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 งั้นเพิ่มเป็นอีกแก้วหนึ่งนะ โอเค
โกโก้นะพี่
ได้ได้โอเค
โอเค ได้โฟกัสกินสอง
โอ้โฟกัส แก้วเลยเหรอเนี่ย
ใช่ อากาศร้อนมากเลยเนี่ย
ร้อนเกิน
โอเค
ใช่ไหมโอเคโอเค
เดี๋ยวรอมาส่ง
โอเคงั้นเราไปนั่งรอกันดีกว่า
ไป
เออ เฮ้ย ของมาแล้ว
เฮ้ย
พี่ใช่เหรอโอเคโอเคได้ได้ได้
เฮ้ยเดี๋ยวผมเอาแบบให้ครับผม
ได้กินแล้ว
อุ้ย นี่ไง ชานมไข่มุกเรามาส่งแล้วอากาศร้อนๆแบบนี้นะเราไปกินกันเลยดีกว่าสงสัยเขาน่าจะรอกันอยู่ มาแล้วทุกคน
โอ้ย ว้าว
นี่ครับอันนี้ของพี่การแล้วก็ของพี่มิวด้วย
โอ้โอเค
น่ากินมากเลยอะอากาศ
จริงด้วย
ร้อนมากๆเลยเนาะ
นั่นสิ
เฮ้ยใครเอาก่อนใครเอาก่อน นี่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 โอ้ยความแก้วความแก้ว
ว้าว เขาเป็นโคนด้วยนะใส่ไข่มุกมาด้ว
โอ้เราก็ใส่ไข่มุกเหมือนกัน
ย อะไรของโฟกัสเนี่ย
นี่สองแก้วเลยโฟกัสอะ
ของโฟกัสนี่ไงอุ้ย
ใช่ปะใช่ปะ
นี่อันนี้อุ้ย
อ่านี่หลอดนะนี่หลอดนี่หลอด
เย็นมากเลยอะครับลองหายร้อนแน่นอนอะ
หอมยังหอมยังหอมยังโฟกัส
แล้ว
นี่ เฮ้ยเฮ้ย อือหือยังดูดไม่ขึ้นแป๊บนึง
นี่ก็อร่อยอร่อยไหม
อืม อร่อยมากหวานชื่นใจ
อุ้ยต่อไปต้องตามโฟกัสบ้างแล้วแหละนี่ของโฟกัสสองแก้วเลยนะเจาะเลยละกัน นี่แล้วก็อีกอันนึงโกโก้
เว้ย
อ่างั้นกินเลยละกัน อร่อยมากเลยอ่ะ อร่อยเกิน เฮ้ยงั้นกินเลย
โอ้
โอ้โหย
โห น่ากินนะเนี่ย
อืม อร่อยมาก
ใช่ใช่ อือหือชื่นใจอ่ะ
โอ้ยมีแรงทำงานเลยอ่ะ
ดี
อืม
อืม
เป็นไงพี่ฟิล์ม
อร่อยมากโฟกัส โอ้ย รีบเล่นรีบกินดีกว่า
อร่อย
อืม
อร่อยเนาะนะสิเฮ้ยฟิล์ม
ครับพี่
อย่ารีบกินนี่ระวังติดคอนะ
<coughs> อ๋อครับผม <coughs> วันนี้รีบกินไปหน่อยครับพี่
โอ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆค่อยๆกิน
อืม <coughs>
พี่ฟิล์มไหวไหมเนี่ย
รีบเล่นเกมไง
อ๋อ อือหือ ใช่ไหมไข่มุกร้านนี้อร่อยมากเลยอ่ะ รีบกินดีกว่า อืม อืม อุ๊ย อะไรเนี่ย อุ้ยอย่าบอกนะว่า ไข่มุกติดคอ โอ้ พี่ฟิล์ม
เอ้าโฟกัสเป็นไรเนี่ยโฟกัส ไหวไหมเนี่ยอุ้ยอย่าบอกนะว่าไข่มุกติดคอโฟกัส อุ้ย โอ้ยโฟกัสอย่าเพิ่ง โอ้ยทำไงดีเนี่ยทำไงดีทำไงดีโอ้ย
ไข่มุก
ทำไงดีอะพี่
มิวดูมาแล้วไม่ใช่หรอ เฮ้ยโฟกัส
เอ้าเอ้า
ติดคอเหรอลุกก่อนเร็วลุกก่อน ยืนลุกยืน ลุกก่อน ลุกยืนแล้วไม่ออก
เอ้ย เอ้ยเอ้ย
เอาอีก
เอ้ย
โอ้ยโฟกัสออกยังเนี่ย ออกมายังอะโฟ
ออกมา
โอ้ย
ออกมาแล้ว
โอ้ย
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 โอ้ยเม็ดใหญ่มากเลยนะเนี่ยโอ้ยหือ
สิ โอ้ย
เกือบแย่เลยอะ
โฟกัสไม่น่ากินเร็วเลยอะพี
นั่น่สิ
กินก็ต้องระวังนะโฟกัสเนี่ยติดคอเลยเนี่ย
นั่นสิเนาะ
เฮ้ย
น่ากลัวมากอะ
อืม ตอนแรกฟิล์มก็กินเร็วแบบนี้แหละแต่ดีนะที่พี่มิวเตือนฟิล์มเนี่ย
นั่นสิ
โอ้ถ้าโฟกัสนั่งอยู่แล้วไม่มีพวกพี่นะโฟกัสต้องแย่มากแน่ๆเลยเนี่ย
นั่นสิทีหลังอย่ารีบกินนะรู้เปล่า
ค่ะพี่
เพื่อนๆก็เหมือนกันนะครับผมเวลากินข้าวเนี่ยหรือว่ากินอะไรก็อย่ารีบกินนะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวข้าวติดคอนะครับผม
ใช่ค่ะ ใช่
แย่เลยนะอ่ะอ่ะอ่ะกัสไปกินใหม่แต่ว่าก็ค่อยกินรอบนี้โอเคไหมโอเคไหม
ใช่ใช่ใช่ไปไปไป
อ่ะอ่ะอ่ะ ไหวไหมเนี่ยระวังนะโฟกัส
อ่ะอ่ะอ่ะ
อืมเออนั้นกินต่อไหมนะโฟกัส
ต่อใช่ไหม
<laughs> ที่มืออ่ะที่มืออ่ะ
อ๋อ ไม่เอาแล้วเนี่ยพอแล้ว
<laughs> โอ้ยไหวไหม
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อในความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน